สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังยาย่าพลายนำโชคนะคะ วันนี้แม่ควานจะพามาสังเกตเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆเขาทำอะไรนะคะ หนาวๆอย่างนี้จะดูว่าเด็กๆเขามีอาการยังไงนะคะ แม่ควานจะพามาแอบดูนะคะ นำโชคก็จะเดินไปเดินมา ดูพี่ยาย่านะคะ สะบัดงวงไปมานะคะ นี่นะคะ พ่อควานยังไม่กลับมาจากตัดหญ้านะคะ ดูว่าเด็กๆหนาวๆอย่างนี้เด็กๆเขาจะทำอะไรกันนะคะ เด็กชายนำโชคผู้เรียบร้อย ค่อยๆเดินไปมา พี่ยาย่าส่ายหัวไปมา อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ เราไม่ควรอาบน้ำให้ช้างนะคะ เดี๋ยวช้างจะไม่สบายนะคะ ให้แดดออกแรงๆประมาณเที่ยงนะคะ เราถึงจะอาบน้ำให้เขาเนาะ ถ้าไม่อาบเดี๋ยวก็จะมีเห็บมีเหา ร่างกายก็ไม่สะอาด นี่นะคะ เด็กๆที่น่ารัก น้องนำโชค เดี๋ยววันนี้จะมี <coughs> เดี๋ยวแม่ควานจะลงคลิปนำโชคฝึกท่าที่5ได้แล้วนะคะ ท่านอนนะคะ นำโชคก็ฝึกผ่านแล้วนะคะ นี่นะคะ เด็กชายนำโชค ไม่ได้พานำโชคออกไปเดิน2วันแล้วนะคะ เขาคงจะเหงานะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ควานต้องหาเวลานะคะ หาเวลาพาไปเดินจ็อกกิ้งออกกำลังกายนะคะ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กๆนะคะ เด็กๆของเราจะได้แข็งแรงนะคะ ดูพี่ยาย่านะคะ อยู่แบบ ดุกดิกดุกดิกไปมา ไม่ค่อย อยู่นิ่งเท่าไหร่นะคะ โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา นำโชคก็ ผู้บ่าวนะคะ จะเดินค่อยๆเดินไปมา นำโชคเขาจะไม่โยกนะคะ เขาจะเดินนะคะ ลักษณะนิสัยช้างไม่เหมือนกันนะคะ ของยาย่านี่จะโยกซ้ายโยกขวา แต่นำโชคเขาจะเดินไปมา เขาไม่โยกนะคะนำโชค ช้างแต่ละเชือกมีลักษณะบุคลิกไม่เหมือนกันนะคะ บางเชือกก็โยกหน้าโยกหลัง โยกขาหลัง โยกขาหน้า บางคนบุคลิกช้างไม่เหมือนกันนะคะ อย่างแม่จูริน่าของ ยาย่าเขาก็จะโยกเหมือนพี่ยาย่านะคะ โยกไปมาโยกหน้า โยกซ้ายโยกขวา นำโชคนี้สงสัยจะได้พ่อมานะคะ แม่แตงโมนะคะ เขาจะโยกไปข้างหน้านะคะ แล้วเขาก็จะโยกขาหลังด้วยนะคะ โยกหน้าโยกแล้วก็โยกขาหลังพร้อมกันนะคะ ส่วนนำโชคเขาไม่ได้แม่มานิสัยเขาไม่ได้แม่มานะคะ สงสัยจะได้พ่อมานะคะ เดินไปเดินมานะคะ เด็กชายนำโชค เดี๋ยวแม่ควานจะพาเดินไปใกล้ๆนะ เดินไปดูเด็กๆ เมื่อกี้แม่ควานสังเกตเห็นน้องยาย่าเขาเล่นกลนะคะ เขาร้อง อากาศหนาวก็เป็นปกตินะคะ ที่ช้างจะเล่นกลเนาะ เหมือนเขากล้านะคะ นี่เนาะ โอ้ยาย่าที่นอนหนูจกจนเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้ว โอ้ย โอ้ยดูท่า ดูนะคะยาย่า ขุดหลุมขุดบ่อ ซ้ายขุด ไม่รู้จะขุดตั้ง3บ่อนะคะ ดูสิ ไม่รู้จะขุดแล้วหนูจะนอนยังไงนี่คะ ยาย่าคอไม่หักบ่ลูก นี่นะคะ ขุดตั้ง3บ่อ อันนี้บ่อที่1บ่อที่2แล้วก็บ่อที่3นี่นะคะ ชอบขุดหลุมขุดบ่อ เดี๋ยวจะพาไปดูเด็กชายนำโชค เด็กชายนำโชคสารงาม อากาศหนาว วันนี้ไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแดดจะส่องมาที่นำโชคโดยตรงนะคะ นำโชคเขาจะได้รับพลังงานนะคะ พลังงานจากแสงอาทิตย์ เดินไปเดินมาวันนี้แม่ เดี๋ยววันนี้แม่จะหาเวลาพาหนูออกไปเดินเล่นนะลูกนะ นะนำโชคของแม่ ตอนเช้ามาแล้วก็โยนหญ้าให้เขากินเขากินหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อควานมาแม่ควานจะโยนให้อีกนะคะ โอ้โอ้ขอกล้วย ขอกล้วย อ้าวเด็กชายนำโชค ผู้ไม่อยู่นิ่ง จะนิ่งเฉพาะเวลามีกล้วย นี่นะคะ สังเกตดูว่าน้องนำโชคตอนนี้ก็เริ่มอ้วนแล้วนะคะ ดูที่ท้องนะคะ โอ้ยเตะขาหลัง นี่นะคะ แก้มก็จะเริ่มออกแล้ว โอ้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 ตดด้วย ก็หนาวๆอย่างนี้ก็ไม่สมควรอาบน้ำไม่ช้านะคะ ขนาดตอนเช้าแม่ควานยังไม่ได้ล้างหน้าให้กับเด็กๆเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเย็นมาก กลัวเขาจะไม่สบายนะคะ ให้สายๆกว่านี้นะคะ ประมาณเที่ยงบ่ายโมงนะคะ ค่อยล้างหน้าอาบน้ำให้เขานะคะ โอ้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 นั่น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 มีอาการอะไรเนี่ยโอ้จะขออะไรขอกล้วยเอาขอกล้วยหน่อยครับ ขอกล้วยหน่อยครับ โอ้ขอกล้วยหน่อยครับ ขอกล้วยหน่อยครับนำโชคเก่งมากฉลาดด้วยนะคะ ดูมาไม้ไหนอีกมาไม้ไหนอีกเด็กชายนำโชคโอ้โอ้โอ้ขอกล้วยจากแม่นะคะ วันนี้แม่ไม่มีกล้วยกล้วยหมดแล้วนะลูก เดี๋ยวแม่จะไปหาซื้อให้นะครับ ก็น้องนำโชคนะคะ ฝึกท่านอนได้แล้ว เดี๋ยวแม่ควานจะลงคลิปท่านอนให้พี่ๆ FC ได้ดูนะคะนั่นๆๆเดี๋ยวจะเหวี่ยงดินใส่แม่ แน่ เห็นไหมเห็นไหมขอกล้วยไม่ได้เห็นไหมนักเลงนะนะเราเนี่ยฮะ นักเลงนะนะเราเนี่ย เดี๋ยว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 เลย เดี๋ยวโดนไม่เดียวเลย นี่นะคะ ก็ ท่านอนก็ฝึกผ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะลงคลิปให้ดู แต่นำโชคต้องซ่อมท่าเตะฟุตบอลนะคะ ยังไม่ผ่านเนาะ นี่นะคะ โอ้นำโชคครับ FC ท่านใดที่อยากจะให้อาหารน้องนำโชคนะคะ ให้กล้วยเนาะ เขากินกล้วยที่ไม่ขายนะคะ เขาเริ่มอ้วนเลยนะคะ ตั้งแต่เขาเรียนมาเนาะเขาได้กินกล้วยเยอะแล้วประมาณหลายรสแล้วนะคะ เห็นไหมตัวเขาอ้วนเลยนะคะ FC ท่านใดที่อยากจะให้กล้วยน้องนำโชคนะคะ ก็ ติดต่อมาที่แม่ควานได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line แม่ควานนะคะ แม่ควานจะปักหมุดไว้ข้างล่างนะคะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องนำโชคนะคะ เอาไว้ฝึกเนาะ ฝึกท่าเตะฟุตบอลอีกยังไม่ผ่าน ต้องซ่อม เพราะว่าน้องไม่กล้าเตะนะคะ เพราะว่าสงสารฟุตบอล ตัวฟุตบอลเจ็บ นี่ก็คือไม่ผ่านต้องฝึกใหม่ ก็แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝาก FC นะคะกดไลค์กดแชร์ช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ